สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเพื่อนๆ อภินันทนาการ เราขอนำเสนอเหรียญหายากระดับเดียวกับเหรียญ 50 สตางค์ปี 2530 เพราะผลิตมาเพียงแค่ 1,000 กับ 5 เหรียญ แต่เหรียญ 50 สตางค์ปี 2530 นะครับ ผลิตมา 1,000 เหรียญ เพราะฉะนั้นห่างกันแค่ 5 เหรียญเอง แต่ 50 สตางค์ปี 30 ราคาพุ่งไปที่เริ่มต้นก็หมื่นบาทอะที่ประกาศรับซื้อกันอะตอนนี้ 50 สตางค์ปี 30 นี่ 15,000 ไปถึง 18,000 แล้วนะครับ แต่เหรียญเนี้ยตกเหรียญละ 9,500 บาทเท่านั้นเอง 4 เหรียญก็คือ 37,000 เนาะ ตกเหรียญละ 9,250 บาท 9,250 9 4 3,600 อะ 250 คูณ 4 ก็พันบาท 37,000 นะครับ ตกเหรียญละ 9,250 เหรียญเงินเนี่ยครับ นี่คือเหรียญเงินขัดเงาชุด มีเครื่องดนตรีดีด สี ตี เป่า 4 อย่าง เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับ องค์อุปถัมภ์ดนตรีไทย ผลิตน้อยแค่ 1,005 เหรียญ หาได้ยากพบเจอน้อยมาก 37,000 บาท เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 36 พรรษา 2 เมษายน พ.ศ. 2534 ผมให้เวลาเพื่อนๆ 3 วินาที กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพนะครับ ส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ นั่งดูที่โต๊ะกินข้าวเปิดแอร์เย็นๆก็ได้นะครับ อ่ะ 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง หรือเพื่อนๆจะแคปภาพ ส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ นั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆนะครับ นั่งดูที่โต๊ะกินข้าวเปิดแอร์เย็นๆนะครับ จิบกาแฟ กินไอติมในห้างเย็นๆนะครับ นั่งดูภาพไป เพื่อนๆครับ หมดแล้วครับ โอ้ หนึ่งครับ 1 2 3 กดหยุดครับ แคปภาพครับ โอเค 1 2 3 กดหยุดครับ แคปภาพครับเพื่อนๆ โอเค ด้านหน้าเหมือนกันทุกเหรียญเนาะ หมดแล้วครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ลองปิดไฟในห้องครับ เมื่อเพื่อนๆปิดไฟในห้องนอนให้มืดสนิทนะครับ ภาพของเหรียญนะครับ วางบนมือเรานะครับ เอาภาพเหรียญวางบนมือเรา แล้วน้ำหนักของมือถือเนี่ยจะทำให้ภาพเหรียญโลหะที่ดูมีน้ำหนักสมจริงครับสี่เหรียญกับน้ำหนักมือถือของเรา ดูแล้วเหรียญเนี่ยเหมือนมีชีวิตจริง ๆ เหมือนอยู่บนมือเราจริง ๆ เพื่อนๆ แล้วเรายังสามารถควบคุมเหรียญได้ครับ พลิกซ้ายมาดูรายละเอียดของเหรียญว่ามีความสวยงามยังไง พลิกขวามาดูรายละเอียดของเหรียญว่ามีความสวยงามยังไง เราสามารถควบคุมเหรียญได้ครับ สมจริงมากๆ พลิกซ้าย พลิกขวา พลิกซ้าย แล้วก็พลิกขวา แน่ และยังไม่พอครับเพื่อนๆ เราสามารถขยายเหรียญนะครับ ให้ดูชัดขึ้นสวยขึ้นใกล้ๆเลยนะครับ นี่ขยายให้เพื่อนๆสุดเลยนะ เป็นไงครับ เราสามารถขยายภาพเหรียญให้ชัดนะครับ ยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีก ชัดยิ่งกว่าเรานั่งส่องกล้องเองอีกครับเพื่อนๆ เราเห็นความสวยของทั้งเหรียญเลย ทั้งแบบสะท้อนแสงน้อยด้านบน แล้วก็เหรียญล่างสะท้อนแสงมากเงาวาวนะครับ นี่เห็นรายละเอียดของเหรียญครบเลยทำไมเหรียญถึงสวยครับเพื่อนๆ ก็เพราะว่าภาพของแสงที่ออกมาจากมือถือเนี่ย ภาพของแสงในมือถือที่ส่องออกมาทำให้ภาพเหรียญเนี่ย มันมีแสงส่องเข้าตาเรา แล้วก็สวยงามเหมือนภาพดาราบนป้ายไฟโฆษณานะครับเพื่อนๆ ภาพดารานะครับ บนป้ายไฟโฆษณา เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหม เวลามีหลอดไฟอยู่ข้างหลังนะครับ เวลาหลอดไฟอยู่ข้างหลัง เสื้อผ้าดาราที่ใส่สีเงินระยิบระยับ ก็จะส่องสว่างออกมานะครับ เพราะหลอดไฟข้างหลังมันส่องเนาะ หน้าตาดาราก็จะสว่างสดใสมีออร่านะครับ เหมือนเหรียญนี้เช่นกันครับ เมื่อมีแสงจากมือถือส่องออกมา เหรียญนี้ต่อให้ปิดไฟในห้องมืดๆ มันก็มีแสงออกมาแล้วก็สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ นี่คือศิลปะการถ่ายภาพเหรียญเก่าโบราณ แบงก์เก่าโบราณนะครับ ซึ่งเราสามารถขยายดูแล้วก็เห็นรายละเอียดของเหรียญได้ชัดขนาดว่าเหมือนเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญของเราจริงๆ วางอยู่บนมือเราจริงๆนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ตกเหรียญละ 9,250 บาท แล้วก็ใหม่วิง UNC ด้วย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีเมื่อผมอัปโหลดคลิปเหรียญที่เก่ากว่านี้ โบราณกว่านี้ หายากกว่านี้ และราคาแพงกว่านี้ทันที แบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที อัปโหลดเสร็จ 3 ทุ่มได้ดู 3 ทุ่ม อัปโหลดเสร็จตี 2ได้ดูตี 2อัปโหลดเสร็จตี 5ได้ดูตี 5อัปโหลดเสร็จ9โมงได้ดู9โมงเลยนะครับ มันจะไปแจ้งเตือนที่กระดิ่งเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลข1สีแดงนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดดูการอัปเดตคลิปใหม่ล่าสุดได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่เหรียญหายากกว่าเดิม ราคาแพงกว่าเดิม ในคลิปหน้าแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับเพื่อนๆ